ดีครับมา ต่อจากครั้งล่าสุดกันเลย เราเล่นกันถึง stage 8
準備はいい？銀、
หุ่นที่เราสู้กันตอนจบ stage ทุกครั้งมาเป็นพวกเราละ อุ้ย โอ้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  เดี๋ยวเก็บไงวะโอเคเก็บได้ ข้างบน โอ้ย เกินไปละเกินไปละ โอเค โอ้ย เฮ้ยอย่าช่วยกันตีหน่อยดิเฮ้ย เออ โอเค ตามมา ไป โอ้ย โอ้ยล่วงล่วงล่วง ต้องขึ้นข้างบนเรื่อยๆใช่ไหมมาจัดไป เห็นข้างบนแล้ว โอ้ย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  โอ้ยไม่ไหวแล้วนะ หมัดสายฟ้า ขึ้นไปข้างบนอีกโอ้ยช่วยกูตีหน่อยก็ได้นะ แม่งเอ้ยต้องกดตีเองด้วยนะ เอ้ยอย่าเอาเลือดก่อนเอาเลือดโอ้ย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  ไม่ถึงอีก มานี่ โอ้ย โอ้ยไม่ถึง โอเค โอ เค สไลด์ไม่ได้เว้ยอยากสไลด์มากแต่สไลด์ไม่ได้ ถึงยังเนี่ยโอเคถึงแล้วเอ้ย ข้างบนไปได้ป่าวะ เช็คก่อนดิ เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยุงกัดยุงกัดยุงกัดโอเคต่อ มีทางไปข้างบนไหม ไม่มีทางไปต่อหรือเปล่าวะ โอเคไม่มีทางไปต่อนะ มา กลับทางเดิมของเรา โอ้ย อุปสรรคเยอะเหลือเกิน เอ้ยเลือดเลือดเลือดเอามานี่ เลือดจำเป็นมากเลือดตอนเนี้ยตายบ่อย โอเคมาถึงแล้ว ดูกันต่อ มานี่ โยนเอา เฮ้ยเลือดเลือดเลือดเอามานี่ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเรื่อยๆเลยนะเรื่อยๆเลยนะ มาสายฟ้าเลือดไอ้ยี่เก็บเลือดไม่ได้ ไอ้ เวนจริงเลย
前方に巨大な反応。二人とも何か来るわよ。
เดี๋ยวบอส
ここから先へは行かせない。
มา อีกสิ โยนไป ทุบ โอ้ย โอ้ โอ้ย เฮ้ยกันได้ มาสายฟ้า เล่นตอนมันลุกไม่ได้ มาสายฟ้า โอ้ยว่าแล้วไง มาสายฟ้า โอ้ย โอ้ย มาสายฟ้าไม่โดนไม่เป็นไร ไปไหนแล้ววะ โอ้ย ได้มางั้นเราก็
ファイルロードキバ。
ไปเลยคิบะ เออไม่ตายอีกหมัดพายุ ตามด้วยหมัดพายุ
こんなバカな。
เคลียร์ เดินต่อครับ จะยิงเหรอ โอเคได้เลือดอันใหญ่มา เย้ยหลบ อ้าว หมัดสายฟ้า หมัดสายฟ้า หมัดสายฟ้าหมัดสายฟ้าโอเค ขอเลือดเยอะๆ จุดต่อไป
また大きな反応よ。
บอสอีกแล้ว บอสอย่างเยอะ อะจ้ะ หมัดสายฟ้าแม่งหลบได้โอ้ย โอ้โอ้โอ้ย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  หมัดสายฟ้า โอ้ยหลบเลยเลยเลย หมัดสายฟ้า หมัดสายฟ้าไม่หลับได้อีกแล้วหลับอะไรหรอก คนละทางคนละทางคนละทาง เฮ้ยจะไปไหน หมัดสายฟ้าโอเค เย้ยตัวมันจะโดดมาหลบแบบดิจิตอลแล้วทุบ หมัดสายฟ้าไม่โดนอีกไม่เป็นไรหมัดพายุ หมัดสายฟ้าไม่โดนเข้าไปใกล้ๆหมัดสายฟ้าแม่งหลบได้อีกแล้ว อ๋อ เข้าไปใกล้เย้ยหมัดตรงหมัดตรงหมัดตรงโอเค
じゃんじゃん、終わりなのは俺じゃ。
ตาย โอเค แต่ต่อไป มีของให้เก็บขอเก็บหน่อย โยนไป โอ้ยอีกแล้วเหรอ มานี่ไม่โดน โอ้ย งั้นก็เหวียง น้ำแตกน้ำแตก หมัดสายฟ้า หมัดพายุโอ้โหแม่ง มานี่ โอ้ย โอ้ย โอเคขอเลือดขอเลือดขอเลือด
またよ、もう。
ยังไม่เจอบอสใหญ่อีก บอสรองโคตรเยอะ ประเดิมด้วยหมัดสายฟ้าไอ้เฮียแม่งหลบเฮ้ยหยุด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 อยู่ตรงนั้นเลยหมัดสายฟ้า หมัดสายฟ้าแม่งหลบได้อีกแล้ว เฮ้ย ทุบไม่ได้อีกงั้นก็อ้อยอ้อยอ้อยแม่งกันไม่ทัน นี่อ่ะไอ้แล้วหมัดสายฟ้าไม่ได้งั้นเข้าไปใกล้ๆจับไม่โดนไม่เป็นไรกระแทกหมัดสายฟ้าหลบได้อีก โอ้ยเลยอ้อยกันทันเว้ย โอ้แม่งหลบได้ ดอกนี้หลบไม่ได้แน่นอน เอาไปใกล้หมัดสายฟ้าไม่โดน หมัดสายฟ้าไม่โดนอีกถอย อ๋อ อ๋อโอ้โห เอ้ย ยังไม่ได้ขอจังหวะอีกนิดขอจังหวะใหม่หมัดพายุไม่โดน นั่นแหละโดนแน่ๆไปเลยคิบะ
ファイルロードキバ。
หมัดสายฟ้า แถมไปด้วย ยังไม่ตายหมัดพายุแถมยังไม่ตายหมัดสายฟ้าแถมไม่โดนวิ่งเข้าไปใกล้ๆหมัดตรงสะบอแล้วก็หมัดสายฟ้าไม่โดนหมัดสายฟ้าไม่โดนหมัดพายุอย่างนี้ละกันหมัดทอร์นาโด
こんなこと
เอาสถานเกือบหมด
ライバル。
เฮ้ย โอเคเต็ม
バックアップ電池2人。
เอาละไปข้างหน้ากันเถอะ
そろそろ螺旋状の。
โอ้ถึงบอสใหญ่แล้ว
ここ
เร็วมาก
な。
คลิปนี้จะสั้นหน่อยนะฮะเพราะว่าผมดองด่านสุดท้ายไว้ บอสใหญ่มาแล้ว
たかが人間の分際でよくもこ。
โอเคมาดูกันเลย อีกแซ่ นี่ นี่ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยกันไว้ โอเค นี่ นี่อ้าวไม่โดนเจาะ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 โอ้ยโอ้ย นี่ นี่แล้วกันไว้โอเค ทุบ ทุบ ทุบเฮ้ยหลบโอเคโอ้ย ทุบ เย้ย อ้า แม่งลดทีละ2ขีดเลย ทุบ ทุบ ทุบอ้อย ทุบ ทุบอุ้ยกาดไว้ ทุบ อ้อยโอ้ยไอตัวคนนี้ก็มา เฮ้ยยัง เฮ้ยกาดได้กาดได้ เฮ้ยเอาละ ทีนี้ก็เอา อันนี้แล้วกัน
ファイルロードバイパーウィップ。
Hyper Whip เออ นี่แล้วก็ทุบโอเคเอ้า ยังอยู่อีกเหรอโอ้โห
電動システムダウン。
โอ้ไม่ตาย
あら、
อะไรวะ
頑張るじゃない。
เหลือไว้ทำไมวะ โอ้แล้วถ่านฟรีไปก้อนหนึ่ง โอ้จะเอาถ่านมาใช้อันติหรือจะเอาถ่านไปกาดดีวะเนี่ย ใช้อันติแล้วกัน มา เฮ้ยโอ้ยหลบไม่พ้น โอเค โอ้ยอีกแล้ว นี่ไอ้ช็อตแม่งดิ โอ้ย ตาย ไม่มีฐาน2ก้อนแล้วสู้ลำบาก โอ้ย มานี่ อันนี้เลยเหมือนเดิม ขอแบบหลายๆฮิต
ファイルロードバイパーウィップ。
กาดเกิดไม่ใช้แล้ว โอ้ยโอ้ยกาดเบา ใช้ได้แค่โอ้ยใช้ได้แค่กาดเบาตอนนี้ เฮ้ยอ๋อ พังดิ พังสักที เฮ้ยอ้อกาดเบาไม่ทัน โอเค ไป ไป ช็อตโอ้ยไอ้ ไอ้ ไอ้โอเค ทีบเรียบร้อย ปกป้องโลกไว้ได้สำเร็จ
おっしゃ、
まだガルファ
เคลียร์แล้วครับผม
この
エリス、そう、僕たち。
そう。
เอาซะเหนื่อย แต่สุดท้าย มา แต่สุดท้ายจะเป็นอะไร
やっか。
ที่นี่มันที่ไหนกัน อย่าไปใส่ใจเข้าไปเลย ไม่โดนโอเคโดน นี่ โอ้ยไม่โดน นี่ นี่ นี่โยนไปก่อน อย่าอ้อย มานี่ เอาหนังสือมา โยนหนังสือใส่ โอ้ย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  โอเค โอ้ย ออกไปก่อน มีอะไรให้ไหมโอ้โหแม่งไม่มีที่อะไรเลย มีแต่อันเนี้ยมีแต่ดาบเนี่ย โอ้ย โอ้ยเต็มเลยหมดเลยหนังสือ โอ้ย มาดิ หมัดสายฟ้า หมัดสายฟ้าหมัดโอ้ยติดอีก ข้างหน้าก่อนแล้วกัน ขอหน่อยมีอะไรมียาไหมขอยาอันใหญ่ได้ไหมมานี่มึงอ่ะ โอ้ไม่มียาเลยมีแต่ยาเล็ก โอ้ยแม่งไม่โดนอ๋อเหี้ยสองที มาใส่ไฟโอ้ย โอ้ย เยอะเหลือเกิน โยนไปก่อน ทางตันเลยเอ้ยทางไปต่อแล้วดีกว่าโอเคขอเปิดกล่องหน่อยดิโอ้ยหลบไม่พ้นอีก โอเคปืน ไหนยิงยิงไปยิงไป โอ้ยโอ้ย หลบ มานี่ โอ้ยกูยิงไม่โอ้ย หอบ เป็นไงทีนี้ เหลียนะเอาปืนไปด้วย แม่งจะทิ้งปืนปะวะไม่ได้ใช้เนี่ย โอ้แม่งทิ้งปืนว่ะเซ็ง
ここはこれ。
なんとも不甲斐ない。
อะไรอ่ะเหมือนด้วงคาบุโตะ
は、こいつ。
โอ้นายเองเหรอที่เป็นต้นเหตุของเรื่อง มาดวลกัน2-1เลือดเหลือครึ่งเดียวไม่สน จับได้ยกขึ้นไปแล้วทุบลงมา ลงมานี่ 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 หมัดสายฟ้าวาย มานี่ หมัดสายฟ้าโอ้ยไม่ให้ล้มไม่ให้ล้มไม่ให้ล้ม มานี่ยกขึ้นไปหมัดสายฟ้าไม่ให้ล้ม โอ้ไม่โดน เฮ้ยหลบได้อ้าอ้า มานี่ยกขึ้นไปหมัดสายฟ้าไม่ให้ล้มจากนั้น คิบะไปเลย
ファイルロードキバ。
โอ้ยเอาไปไหนแล้วเฮ้ย โอ้ย อุ้ยมันหลบได้ โยนใส่ เฮ้ยมันหลบได้อีกแล้ว มานี่โยนใส่ โอ้ยไม่โดนเลย เฮ้ยหลบไปข้างหลัง มานี่แม่งไม่ได้อีก โอ้ยแม่งหลบได้ โอเค มานี่โอ้ย โยนใส่ไม่โดนอีก โยนใส่ โอ้จับไม่โดนอีกไปไหนแล้ววะ โดนอุ้ยหลบ นี่ เย้ยหลบ หมัดพายุต่อด้วยคิบะ
ファイルロードキバ。
มาเป็นคอมโบ เอาไปเลย เหลือไว้ทำไมเนี่ย แม่งไม่ยอมตายอยู่ไหนวะ อยู่นู่นเรียบร้อย โอ้ย เหลือกระจึงหนึ่งเหลือไว้อีกแล้ว
うわー、銀河。
เพื่อนมารับแทน
北斗、大丈夫か。ここは。
あ、ユニコーン、ドラゴン、バイパー。レオ、ボア、ブルー。
ไปหมดเลย
あ、あれはフェニックス。
ปาฏิหาริย์ แล้วก็บึ้มเกิดเป็นโกโก้ครันช์
な、わっと。
よくさ。
あ、ほら、え、あ。
โอเคครับแล้วก็จบไปแล้วนะฮะคลิปนี้สั้นหน่อยนะไม่ใช่คลิปดิไลฟ์นี้สั้นนิดนึงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะฮะเพราะว่าผมเหลือด่านสุดท้ายไว้2ด่าน มาเล่นนะเพราะว่าผมเล่นต่อไม่ไหวผมง่วงผมก็เลยไปเล่นผมก็เลยไปนอน แล้วค่อยมาต่อกันในครั้งนี้นั่นเองนะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนมากครับผมพอละเหนื่อย <laughs> หรือไม่ถ้ามันสั้นไปเดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวหาเกมอื่นมาเล่นต่อเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะเล่นเกมอะไรนะฮะ ขอบคุณมากครับผมไปละ เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะเล่นเกมอะไรต่อดี